เขาเรียกว่า
เห็นไหม
ปะ
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียด
ไม่ต้องใช้กาวโป๊ะ
เป๊ะเลยเนี่ย โอ้ โห
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
จับวาง
อ้วนไป อ้วนไปต้องเสียนะ แล้วกบอีกตัวก็ดี ตัวนี้ไม่ค่อยดี
เล็กเนี่ย
ตัดมันไม่หัวกบ เก็บตรงนี้นะ
นิดนึง นี่ก็จะในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ นี่
เราจะไม่ให้
เรียบร้อย
มดรอดได้
น่าให้แน่นหนาที่สุด
จริงดิ
จริงมดไม่ต้องรอด
ไม่ชอบนะ
ตกแต่ง ความสวย
มดรอดไม่ได้
ไม้ประดู่นะครับเป็นไม้แผ่นเดียว มีตำหนิตรงไหนมีอะไรเราแก้แผลนะครับ นี่
เพราะไม้ไม่เหมือนปูน
ไม้ก็ไม่เหมือนปูน โจไหม
อย่าง ตรงนี้มันเดิน
ดูแลนายดีอ่ะ เราก็เอ็นดูมัน
<laughs> เย็นเลย
จริงๆคนเรารู้จักคำพูดคำจา
เย็นเลย ครับ
แต่เวลาเมาขึ้นมา
หัวก็เดินมา
กาวหยอดเลย
นี่ เปิดเลยมั้ย เป็นเป๊ก
ไม่ต้องกลัวเปลือง
ใช่
แต่ไม่ลง เดี๋ยวมาดู
นี่เอาช้างมาฉุดก็ไม่ออก
เรามาเก็บรายละเอียดให้ดูนะครับผมอันนี้คือเบื้องต้นนะอาจจะยังไม่
ใช่
100% นะครับอันนี้ก็คือแบบเป็นงานที่เอามาใช้กันเองนะครับผม
เข้าไม่ได้
ในด้านล่างนะละเอียดขนาดนี้
เดินมาเฉย
อันนี้คือด้านล่าง
นะด้านล่างทำละเอียดขนาดนี้แล้วด้านบนจะขนาดไหน
ใช่
โต๊ะ
ไม่มีหรอก
เรามาขัดเก็บรายละเอียดอีก
ตอนนี้ด้านล่างโต๊ะ
ส่วนนี้เป็นด้านบน
เขียนหนังสือโต๊ะ
กระทัดรัด
กินข้าว คนเดียว
โต๊ะ แบบกระทัดรัดนะครับเอาไว้เขียนหนังสือกินข้าวคนเดียวโต๊ะกินกาแฟตามคาเฟ่
โต๊ะกินกาแฟ
ไม่ต้องไปใหญ่มากนะครับเอาประมาณนี้แหละ151 เซนติเมตร หน้ากว้างก็อยู่ประมาณ
50 เซน
นี้ครับนี่มันจะเรียมออกหน่อยนึง เนี่ยประมาณนี้นะครับผมกำลังน่ารักน่ารักเลยเอาไว้
กินกาแฟกินข้าว
โต๊ะทำงาน นั่งเขียนอะไรเนาะกินกาแฟกินข้าว
โต๊ะคอมโต๊ะอะไรได้หมด
เนี่ยน่ารักเลยครับผมประมาณนี้แหละ
ผมจิ๋มน่ารัก